เรื่องต่อไปนะครับศิษย์น้องครับท่านผู้ชมครับจะเป็นเรื่องที่เรียกว่าทึ่งและอึ้งแบบคลาสสิก
ครับ โอ้ยมาไม้นี้ทีไรของเก่าของสะสมใช่ไหม
โอ้ยถูกเลยครับศิษย์น้องครับเดี๋ยวอันเสี่ยวอ้วนนะครับจะพาเราไปพบกับเรื่องราวของไฟแช็กซิปโป้ครับ
น่าอืม เฮ้ย
ที่มีใช้บนโลกนี้มานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วฮะ
อุ้ยน่าสนใจครับเพราะว่าไฟแช็กซิปโป้นี่ใครๆก็ใช้กันมานานแล้วนะครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าจะพาไปดูคนที่สะสมไฟแช็กซิปโป้เหรอครับ
ที่สะสมนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับแต่พี่คนนี้นะศิษย์น้องนะ
อืม อืม
มีลีลาการเล่นไฟแช็กซิปโป้นะออกท่าออกทางต่างๆนะ
อ๋อ
พูดได้คำเดียวครับขั้นเทพ
ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ ใครหาว่าไฟแช็กเป็นเรื่องของคนที่สูบบุหรี่เท่านั้น <laughs> ไม่จริงแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เขาหันมาสะสมไฟแช็กโดยเฉพาะยี่ห้อซิปโป้โอ้โห กลายเป็นของสะสมที่ล้ำค่ากันมาเลยทีเดียววันนี้ผมก็เลยมาที่ เมเจอร์อเวนิวครับแหมเพื่อมาหาร้านร้านหนึ่งซึ่งร้านนี้เขาขายแต่ไฟแช็กทั้งนั้นเลยเกือบ สามพัน กว่าอันโดยเฉพาะยี่ห้อซิปโป้ล้วนๆร้านนี้ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยนะครับ และร้านนั้นก็คือ Zippadeedoo เข้าไปหาเจ้าของร้านเขาดีกว่าครับ โอ้โห อะไรมันจะเยอะแยะปานนี้ครับเชื่อแล้วล่ะครับว่ามีตั้งเกือบ สามพัน อันจริงๆโอ้โหดูสิครับมองไปมุมไหนก็มีแต่ไฟแช็กซิปโป้ ทั้งบนผนัง ทั้งในตู้ ข้างบนนั้นก็ซิปโป้ ข้างล่างนี่ก็ซิปโป้ ร้านทั้งร้านไม่ขายอะไรนอกจากไฟแช็กซิปโป้ แล้วดูลวดลายการดีไซน์แต่ละอันสิครับสวยบาดจิตจริงๆมีตั้งแต่ลวดลายการ์ตูน นักร้องระดับตำนาน ภาพศิลปะแนวญี่ปุ่น หรือจะแนวจีนจีน ส่วนทางนี้ก็มาแบบยกชุดมีทั้งสิบสองราศี แม้แต่คาราบาว หรือลวดลายงามอย่างไทยก็ยังมี งามแท้ๆ และบุคคลผู้เป็นเจ้าของซิปโป้รวมๆ สามพัน อันทั้งหมดนี้ก็คือผู้ชายคนนี้แหละครับ เขามีชื่อว่ารังสรรค์จันวรวิทย์หรือที่นักสะสมซิปโป้รู้จักกันในนาม แตน Zippadeedoo ว้าว โอ้ยมาเท่จริงๆพี่แตนก็เริ่มสะสมไฟแช็กซิปโป้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วล่ะครับด้วยความหลงไหลในเสน่ห์ของซิปโป้แกจึงซื้อเก็บสะสมไว้เดือนละอันสองอัน จนเมื่อมีมากขึ้นและรู้ตัวว่าชีวิตนี้คงขาดซิปโป้ไม่ได้ พี่แตนจึงตัดสินใจตั้งชมรมซิปโป้แห่งประเทศไทยและเปิดร้านเพื่อจำหน่ายและแลกเปลี่ยนซิปโป้อย่างเป็นจริงเป็นจังมากกว่าสิบปีจนได้ชื่อว่าเป็นร้านที่มีซิปโป้เยอะที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฮู้ฮู้ฮู้ แกรักของแกจริงๆนะครับเนี่ย
รักขนาดไหน รักมากครับ
รักมากนะ
<laughs> จะบอกว่ารักกับเมียรักกับเมียรักกับเมีย <laughs> ก็คือมันก็อยู่กับผมไปตลอดชีวิตนี่แหละครับ
นั่น <laughs> รักซิปโป้มากขนาดนี้เห็นทีพี่แตนต้องพาผมชมซิปโป้ให้ทั่วร้านแล้วล่ะครับ แต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าถ้าอยากได้มาครอบครองสักอันไม่ใช่เรื่องยากเพราะราคาซิปโป้มีหลากหลายตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น ขึ้นอยู่กับอายุการดีไซน์และก็ความเก่าของมันครับ ว่าแต่ซิปโป้ชิ้นไหนแพงสุดในร้านครับพี่แตน
อ่าถ้าเอาแพงสุดต้องอยู่ตู้นี้ครับ
อ่ะโอ้โหอยู่ใกล้ด้วย
ตู้นี้ อ่าอันนี้ครับอันนี้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
แล้วแถวไหนครับ
อ่าเขาเรียกว่าซิปโป้รุ่นของวอลต์ดิสนีย์นะฮะเป็นลายมิกกี้เมาส์
โอ้โห
หรือว่าโดนัลด์ดักอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห ดูราคาแต่ละอันสิครับ หลักหมื่นทั้งนั้น รวมหกอันทั้งชุดนี้สามารถถอยรถยนต์หรูๆป้ายแดงได้หนึ่งคันเลยนะครับ และสาเหตุที่ราคาสูงขนาดนี้ก็เพราะเป็นรุ่นที่ไม่มีการผลิตแล้วหลังจากที่วอลต์ดิสนีย์ส่งเสริมให้ตัวการ์ตูนรณรงค์เรื่องการเลิกสูบบุหรี่ ส่วนอันที่พี่แตนบอกว่าหายากและภาคภูมิใจที่สุดที่ได้ครอบครอง คือซิปโป้ชิ้นนี้ล่ะครับ อันไหนครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นลายพญาครุฑนะครับ
โอ้โห
พญาครุฑตัวนี้ผมได้มาจากเอ่อเว็บ ของญี่ปุ่น พอไปเห็นปุ๊บเห็นครั้งแรกเนี่ยขนลุกเลยครับ เพราะเขาก็เขียนไว้ว่าเนี่ยเอ่อ King of Thailand
เอาตรงตรงไหนครับ
นี่ครับตรงภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ฮะ
ไม่ว่าจะหายากล้ำค่าราคาแพงหรือเก่าแก่อายุกว่าเจ็ดสิบห้าปีอย่างชิ้นนี้ พี่แตนแกก็มีครบ หรือแม้แต่ไฟแช็กซิปโป้แบบตั้งโต๊ะที่ใครๆหลายคนไม่เคยได้เห็น พี่แตนแกก็สะสมไว้ตั้งหลายสิบอัน คืนนี้นอกจากจะได้มาเปิดกรุชมความงามของซิปโป้จากเจ้าพ่อซิปโป้เมืองไทยแล้ว กระผมยังจะขอนำท่านผู้ชมมาพบและสัมผัสกับการเล่น Zippo Trick ซึ่งก็คือเทคนิคลีลาของการหมุนควงและจุดไฟพรึบพรึบว้าตามแบบฉบับของซิปโป้ที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่น <laughs> นี่วัยรุ่นแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับมือ Zippo Trick ระดับเทพอีกสองท่านที่จะมาร่วมสำแดงเดชในวันนี้ คนแรกเขาคือบุรุษหน้าโหดเจ้าของฉายา จอร์จซิปโป้มาเฟีย และคนที่สองบุรุษหน้ากวนเจ้าของฉายา เกมซิปโป้ทริกเกอร์ เอาละครับเรามาชมความสามารถในการเล่น Zippo Trick จากมือหนึ่งระดับเทพกันทีละคนเลยดีกว่าครับ เริ่มจากคนแรก เกมซิปโป้ทริกเกอร์ ว้าย โอ้ยมองไม่ทันเลยครับขอใกล้ๆอีกทีครับ ดูสิครับสะบัดออกไป หมุนควงแล้วจุดด้วยนิ้วนางพอไฟติดก็เหวี่ยงขึ้นลงในอุ้งมือ ก่อนจะสะบัดปิดลงไปอย่างสวยงามว้าว จากนั้นก็โชว์ทักษะการควงด้วยท่านี้ครับ นิ้วดิ้นเป็นพัลวันไฟแช็กก็หมุนไม่มีหยุด โยนขึ้นไป แล้วรับอีกมือโอ้โห เท่จริงๆ <laughs> และก่อนจะลาไปเกมขอทิ้งท้ายด้วยลีลาชวนอึ้งกับท่านี้ จับตาชมให้ดีนะครับ ว้ายติดได้ยังไงเนี่ย ขออีกทีครับขออีกทีเปิด หมุน แล้วก็ติด <laughs> นี่ไม่ใช่มายากลนะครับแต่เป็นความสามารถจากการฝึกฝนล้วนๆเอาล่ะครับมาชมฝีมือของคนต่อไปกันบ้าง จอร์จซิปโป้มาเฟีย มาถึงก็โชว์พลิ้วด้วยซิปโป้สองคู่ทันที โอ้โห สั่งได้ดังใจจริงๆไม่ว่าจะหมุนจะควงไม่มีติดขัด กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับ แต่ trick ที่เดอะจอร์จเขาภูมิใจนำเสนอในวันนี้คือ trick เหล่านี้ อย่ากระพริบตาเชียวนะครับ ดูไม่ทันขอช้าๆอีกทีครับ ดีดไฟแช็กให้เปิดออก เขย่าปุ๊บ ติดที่นิ้วปั๊บโอ้โห ทำได้ยังไงครับ ตอกย้ำความเจ๋งด้วย Trick ต่อไปผมตั้งชื่อให้ว่า ตบก้นก็ติดได้ และ Trick นี้หมุนปุ๊บก็ติดปั๊บโอ้โห สะบัดสะบัดแล้วก็ติดนี่ หรือจะหมุนแล้วดีดด้วยนิ้วนางก็ยังติด ส่วนท่านี้เขาจุดติดด้วยอุ้งมือว้าวว้าวอีกทีสิครับ บอกได้คำเดียวว่า พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ชมฝีมือของจอร์จและเกมไปแล้วคราวนี้มาชมลีลาซิปโป้ trick ของพี่แตนกันบ้างจะเจ๋งสู้รุ่นน้องได้หรือไม่ แล้วก็โชว์ความเหนือชั้นด้วยการเล่นไฟ ปิดให้ดับ แล้วสั่งให้ติดใหม่ก็ได้โอ้โห ดูสิครับโอ้โหจุดไฟติดแล้วใช้นิ้วปาดเปลวไฟโยนลงไปให้ติดใหม่ว้ายทำได้ยังไง ต้องย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่มายากล แต่มันคือ Trick ที่เกิดจากการฝึกฝนล้วนๆ เอาล่ะครับ ชมกันให้เต็มตาเลยดีกว่า กับ Trick การจุดซิปโป้แบบที่เร็วที่สุด ส่วน Trick นี้ก็เร็วไม่แพ้กัน หมุนฟึบหมุนฟับก็ติดลึบ <laughs> หรือกระแทกลงฝ่ามือก็ติดได้ แถมด้วย Trick จุดไฟด้วยอุ้งมือ <laughs> เป็นยังไงครับ ไม่มีคำว่าธรรมดา <laughs> เคยเห็นแต่เขาจุดไฟแช็กกันแบบธรรมดาพอได้มาเห็นลีลาจุดแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบ อยากรู้จังครับว่า Zippo Trick มีที่มายังไงครับพี่
เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนเล่นท่าแล้วก็โพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ต ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นเขาจะมีแบบแบ่งเป็นเลเวลว่ายากหรือง่ายขนาดไหนยากยากระดับหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวเออใครคิดท่าไหนได้ก็ใช้ชื่อคนนั้นเป็น ชื่อท่าก็ได้
แหมไอเราก็อยากจะมีชื่อท่าเท่ๆเป็นของตัวเองบ้าง แต่ลองฝึกดูแล้ว มันไม่ง่ายเลยนะครับ คงต้องใช้เวลาและความอดทนในการฝึกฝนสักระยะ ทำท่าจะเป็นระยะยาวด้วย ก็แม่ใครจะสู้พี่แตนได้ล่ะครับรักในซิปโป้ก็จริงจังกับซิปโป้ซะจนมีร้านใหญ่โตแถมยังตั้งชมรมและเล่น Zippo Trick ได้เจ๋งสุดๆมาถึงวันนี้แล้วภูมิใจไหมครับพี่แตน
ภูมิใจ ที่สุดแล้วครับ ความฝันของผมอะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมอยากมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง ซึ่งทุกด้านเนี่ย จะเป็น ผนัง ที่แปะ ประดับไปด้วยซิปโป้เต็มหมดทั้งห้องเลย ทุกวันนี้ผมมีแล้วครับ
นี่ล่ะครับตัวอย่างของคนจริงที่รักในสิ่งใดก็มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งนั้น จนทำให้สิ่งเล็กๆกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ต้องยกนิ้วให้กับความทุ่มเทตั้งใจของพวกเขา และนี่ล่ะครับกระบี่มือหนึ่งของเรา Zippadeedoo ว้าว
ผมว่านะครับจอมลีลาอย่างนี้นะครับต้องติดเป็นนิสัยนะครับลีลาอยู่ในสายเลือดครับ
เออเป็นไปได้
สืบทราบมาแล้วครับว่าพี่แตนเนี่ยเวลานอนเนี่ยไม่ได้นอนเฉยๆนะครับ
เหรอ
นอนแล้วละเมอจุดซิปโป้ไปด้วย
ขนาดนั้น
ลีลา
จะละเมอหรือไม่ละเมอนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ฝีไม้ลายมือขนาดนี้นะครับเราศิษย์พี่ศิษย์น้องต้องขอ
ครับ สู้
กระบี่มือหนึ่ง